หากท่านพร้อมแล้วค่ะ ท่านทำการลั่นคล้องได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
เสียงปรบมือด้วยนะครับ เสียงของก็กังวานไปทั่วนะครับ ไม่ใช่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเดียวนะครับ กังวานไปทั้งห้า
หวานเลยครับท่านครับหวานเลยครับ
เสร็จสิ้นจากพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ
ครับ
เราจะทำอะไรต่อ
นะครับ ซึ่งเราเตรียมไว้ในการ kick off ทั้งหมด 10 คันด้วยกันนะครับ
สิบคันพร้อมไหมคะ
นะครับ
พร้อมค่ะ
เราให้สัญญาณนะครับ นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ทั้ง 55 จังหวัดและในพื้นที่ด้วยนะครับ 5
สี่
4
สาม
3
สองหนึ่ง
โอ้โห
ไปแล้วค่ะ
รถไถออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ kick off พร้อมกันทั่วประเทศนะทั้ง 55 จังหวัดพร้อมเชียงใหม่อยู่กันเป็น 56 จังหวัดทั่วประเทศในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การ kick off นะคะ งานไถกลบรถเผาบรรเทามลพิษพิชิตหมอกควันสร้างดินยั่งยืนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมได้เริ่มต้นเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ทางกรมพัฒนาดินนะได้จัดขึ้นมาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็เพื่อบรรเทาภาวะความเป็นพิษของอากาศนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับตัวนี้นะครับ